เป็นรอบชิงชนะเลิศเรือยาวใหญ่ประเภทห้าสิบห้าฝีพาย ร่องน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของเทพธรรมรัตน์ ส่วนร่องน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของเทพแสนชัยท่านผู้ชมครับเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ เทพกับเทพเจอกันก็บรรลัย เทพหนึ่งอยู่สู้เพื่อชัยเทพหนึ่งไปเทพหนึ่งอยู่เทพแรกเทพธรรมรัตน์เป็นเรือดีร่องน้ำแดงที่เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานี โดยมีคุณพัทรมงคลปทุมรัตน์เป็นผู้จัดการเรือเอาละครับต้องโคจรมาพบกับเจ้า แห่งสายน้ำลุ่มน้ำโขงนั่นคือเทพ แสนชัย โดยมีท่านสมพงษ์เนากำแพงพี่น้องจากตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้จัดการเรือครับอาจารย์ครับ
โอ้โหก็ถือว่าที่ไปที่มาของแต่ละลำไม่ธรรมดาครับ เป็นการชิงชัยเรือประเภทห้าสิบห้า ท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชม เรือกำลังเข้าทุ่น ดูดีๆมีเฮครับท่านผู้ชม สำหรับเที่ยวต่อไปนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศประเภทเรือยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพายที่หลายๆคนจับตารอคอยว่าใครจะได้จริงกับใครทีนี้เจอคู่แท้สักทีครับร่องน้ำแดงเป็นหน้าที่ของเทพธรรมรัตน์
ใช่
ร่องน้ำเงินเป็นหน้าที่ของเทพแสนชัย
สรุปแล้วคู่นี้
เทพเจอเทพ
เอาละครับ จะเป็นเทพเทียนชัย หรือว่าเทพโพงาม
โอ้ย อ๋อ มาเลยจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเที่ยวนี้รอบชิงชนะเลิศประเภทเรือยาวใหญ่แล้วก็ใหญ่ยาวมาดูซิว่าเทพธรรมรัตน์จอมมันจะยืนหยัดชัดเจนเป็นแชมป์ได้อีกปีหรือไม่เพราะเทพแสนชัยปีนี้พยากรณ์จากลุ่มน้ำโขงจากจังหวัดมุกดาหารมาดีเหลือเกินว่าแล้วว่าแล้วก็เปิดภายหงายมือโจกยาวสาวนี่บนวิถีจากกระชากแรงแสงมาเอาโค้งขาพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลงเข้าฝั่งเสียงพนังสนั่นมันไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีกี่เข้ามาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋าดูให้ดีครับว่าไงเทพธรรมรัตน์เริ่มขยับหนีมาหน่อยเริ่มขยับหนีมาหน่อยว่ายังไงเทพแสนใจเทพแสนใจเริ่มตามเริ่มบี้เริ่มกี้เข้ามาว่ายังไงจะหนีได้ไม่ได้เทพสองเทพเจอกันเทพหรือจะอยู่เทพไหนจะไปสุดท้ายก็ ว่ายังไง
มาอย่างไรครับพี่น้องมาดูในเที่ยวนี้กับจีวรธาตุว่าพิพายยักษ์ใหญ่กับเทพแสนใจกับเทพธรรมดามาจากไอ้ถูกอีถูกอีใส่กันมาใส่กันมาแบบเดียวใส่กันมาแบบจากสุดท้ายก็
รวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพาย ถ่ายทอดสดไทย พี บี เอส เที่ยวที่ แปด รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดง กับเรือเทพแสนชัย สาวภูไทร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นใจได้ร่วมการตัดสิน ให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ